จ้าสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยเนาะที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดหลายวันเนาะไม่ลงคลิปด้วยขึ้นไลฟ์สดก็มีเพื่อนมาให้กำลังใจด้วยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ ศรีสะเกษเนาะแต่อยู่กรุงเทพเนาะอยู่กรุงเทพนะครับเป็นสาวกรุงเทพไปแล้วนะสวัสดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณต้นอ้อก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณบังออนด้วยนะครับผมแล้วก็ลุงตามเมื่อกี้น่าจะเข้ามาแล้วออกไปแล้วลูกหมาลูกหมาลูกหมาลงสระ ลูกหมาที่บ้านก็เนี่ยลูกหมาที่บ้านมันนอนที่นอนที่กระท่อมสองสามวันแล้วยังไม่กลับบ้านเลย พร้อมหน้าตาไม่พร้อมหน้าตาไม่พร้อมนะครับผม คุณต้นอ้อสวัสดีรอบห้องค่ะสวัสดีนะครับ ใกล้แล้วพักหลายวันแล้วนะครับ พักหลายวันแล้วนะครับผม พักเหนื่อยเนาะถือว่าพักเหนื่อยจากการหว่านข้าวเนาะหว่านข้าวเสร็จสองวันแล้วครับ แต่ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันแล้วเขาเรียกอะไรอุโมงค์ต้นไม้ใช่ไหมอุโมงค์ต้นไม้นะห้าปีแล้วห้าปีแล้ว ในต้นไม้ห้าปีแล้วยังไม่เป็นอุโมงค์เลยเนาะเราอุโมงค์ต้นไม้สวัสดีครับสวัสดีคุณบังออนด้วยครับสวัสดีขอบคุณนะครับคุณบังออนก็สวัสดีคุณนำโชคด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆดวงตา ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับขอพี่หวานข้าวเสร็จแล้วเหรอครับเสร็จแล้วครับเสร็จสองวันแล้วเนาะเสร็จคุณต้นอ้อก็สวัสดีคุณลุงนภาด้วยครับคุณบังออนว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณตุ๊กคุณต้นอ้อนะครับสวัสดีน้องธนพรด้วยครับกำลังรับชมสวัสดีนะครับคุณธันคุณธัญนันท์บอกว่าหัวใจรัวๆคุณบังออนขอบคุณนะครับคุณยายและพินบอกสวัสดีค่ะรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีคุณยายด้วยนะกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วนะหยุดหลายวันแล้วรัชพงศ์กลับมาแล้วนะครับ รัชพงศ์กลับมาแบบไม่ล้างหน้าล้างตานะครับ อยากให้ฝนตก ขอบคุณนะครับสามดวงตาไม่แน่ใจของใครเข้ามาอีกโปรไฟล์หนึ่งเนาะ เห็นแต่ดวงตานะครับยังไม่เห็นโปรไฟล์นะครับผมโอ้ผมเก็บพักบุญน้องธนพรว่าสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องนะครับสวัสดีนะครับคุณต้นอ้อก็สวัสดีคุณน้องธนพรด้วยครับคุณนิตยาว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณลุงนภานะครับผมเสร็จสองวันแล้วพักเหนื่อยพักหายเหนื่อยเนาะ พักหายเหนื่อยได้เวลาเริ่มใหม่แล้วได้เวลาเริ่มใหม่คุณต้นอ้อกว้างขนาดนี้เดินไหวไหมคะอ๋อไม่ถึงไม่ต้องกินกินกับน้ำพริก กรอบมากนะกรอบมากแต่ผมกินเฉพาะต้นกับก้านเขาเรียกอะไรก้านใช่ไหมครับผมไม่ค่อยชอบกินใบผักบุ้งเนาะผมมีความรู้สึกว่ามันลื่นๆไป งั้นก็ต้องอีก อีกสองนาทีเหรอ งงงงนับเวลาผิดแล้วนับเวลางงงบวกลบเลขไม่ถูกตอนนี้งงไปหมดแล้วมึนๆเนาะพอดีรับข่าวได้พักหลายวันแล้วนะครับ พักหลายวันแล้วนะครับผม พักเหนื่อยเนาะถือว่าพักเหนื่อยจากการหว่านข้าวเนาะหว่านข้าวเสร็จสองวันแล้วครับ แต่ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับคุณบางออนบอกว่าสวัสดีคุณลุงนภาด้วยนะครับผมคุณนิตยาก็สวัสดีคุณบางออนนะครับคุณธนพรบอกว่ามาเพิ่มพลังบวกขอบคุณมากๆครับงั้นก็ต้องอีก อีกสองนาทีเหรอ งงงงนับเวลาผิดแล้วนับเวลางงงบวกลบเลขไม่ถูกตอนนี้งงไปหมดแล้วมึนๆเนาะพอดีรับข่าวเขาเรียกอะไรอุโมงค์ต้นไม้ใช่ไหมอุโมงค์ต้นไม้นะห้าปีแล้วห้าปีแล้ว ในต้นไม้ห้าปีแล้วยังไม่เป็นอุโมงค์เลยเนาะเราอุโมงค์ต้นไม้สวัสดีครับสวัสดีคุณบางออนด้วยครับสวัสดีน้องธนพรว่าสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องนะครับสวัสดีนะครับคุณต้นอ้อก็สวัสดีคุณน้องธนพรด้วยครับคุณนิตยาว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณลุงนภานะครับผมเอามาผัดจิ้มกับน้ำพริกเนาะเหี่ยวแล้วครับเหี่ยวแล้วเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปเด็ดใบกันเนาะ <laughs> ใช่ค่ะเจ็ดอ๋อเหรอครับอ๋อมาราธอนเนาะมาราธอนเนาะเออตก แต่ก็ไม่ค่อยครึ้มนะครับเนี่ยไม่ค่อยครึ้มแต่ไม่มีแดดเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณต้นอ้อด้วยครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับพี่สวัสดีครับขอบคุณนะครับคุณพันคุณธนพรเนาะสวัสดีนะครับสวัสดีสาวศรีสะเกษเนาะสาวบุ้งในสระนะครับเก็บผักบุ้งในสระนะครับขออนุญาตปรับกล้องได้ไหมครับเนี่ยนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีคุณธัญญานะเราใช้มือหว่านอยู่เนาะ เราไม่ได้มีโดรนเราไม่ได้มีโดรนพ่นปุ๋ยครับ พ่นปุ๋ยหว่านปุ๋ยก็เหนื่อยหน่อยครับเพราะนามันใหญ่เนาะนะครับบิ้งมันใหญ่ เหมือนกันนะอยากให้ฝนตกเหมือนกันนะครับเนี่ยจะได้เย็นๆหลับสบายเนาะหลับสบาย วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเลยคราวนี้ไฟไฟในสวนผมก็โซลาร์เซลล์ก็ไม่ค่อยนะครับเป็นกำลังใจก้าวไปด้วยกันจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจคุณต้นอ้อด้วยส่งกำลังใจคุณต้นอ้อด้วยนะครับผม เนาะบุ้งในสระนะครับเก็บผักบุ้งในสระนะครับขออนุญาตปรับกล้องได้ไหมครับเนี่ยนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีคุณธัญญาลงตามเมื่อกี้น่าจะเข้ามาแล้วออกไปแล้วลูกหมาลูกหมาลูกหมาลงสระ ลูกหมาที่บ้านก็เนี่ยลูกหมาที่บ้านมันนอนที่นอนที่กระท่อมสองสามวันแล้วยังไม่กลับบ้านเลย นะครับผมนะครับขอบคุณคุณน้องต้นอ้อด้วยขอตัวนะครับได้ครับผมขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับต้นอ้อนะขอบคุณนะครับผมขอตัวก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่นะวันนี้ผมสวัสดีนะครับแล้วก็น้องท่านพรว่า แต่คะแนนลดค่ะพี่อ้าวเหรอครับทำไมมาราธอนตั้งเจ็ดชั่วโมงคะแนนลดคะแนนลดเนาะ แต่เขาไม่ให้เกิน ลมครับวันนี้ลมเนาะไม่แน่ใจคืนนี้จะฝนหรือเปล่าเนาะครึมๆนะครับครึมๆเนาะ นี่กี่โมงครับเนี่ยจะเกือบสี่โมงเนาะดูมีลมครับไม่ไม่ไม่แน่ใจแล้วพินบอกสวัสดีคุณบางออนด้วยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันเอ่อเวลาลดแสดงว่า เกินหกสิบวันหรือเปล่าเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกบ้านที่ให้กำลังใจเนาะ นี่ต้นสะเดานะต้นสะเดาผมว่าต้นสะเดานี่ แกปลูกติดรั้วไปหน่อยเนาะเกรงใจดวงตาเนาะ สวัสดีคุณนงรักเจริญสุขกำลังรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับหน้าจอไม่ค่อยชัดนะครับเพราะอยู่ข้างนอกเนาะอยู่ข้างนอกเนาะ ไม่ ปังปังค่ะพี่ชายขอบคุณนะครับขอบคุณน้องธนพรด้วยได้ตั้งค่าอย่างครับน้องธนพรได้ตั้งค่าอย่างเนาะน่าจะใกล้เนาะวันนั้นเห็นไลฟ์สดช่วงเช้าใช่ไหมครับเห็นเห็นเห็นเหมือนสวัสดีขอบคุณคุณนิตยาด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสี่ดวงตาทั้งสี่ห้าดวงตานะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวัวร้องวัวร้อง นะครับไม่ค่อยอย่างที่บอกไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะเลยไม่ค่อยได้เปิดไม่ค่อยได้เปิดแอปเท่าไหร่เนาะก็ก็เพิ่งเพิ่งคิดได้ว่าวันจันทร์แล้วเนาะต้องทำ challenge เนาะต้องทำแต่เราก็ให้กำลังใจตัวเองเนาะข่าวดีเนาะ ก็คุณต้นอ้อบอกสวัสดีคุณนิตยาด้วยครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับคุณนิตยาขอบคุณนะขอบคุณทั้งอาจจะไลฟ์แป๊บเดียวครับไลฟ์แป๊บเดียวครับไม่แน่ใจเดี๋ยววันหลังค่อย ค่อยยาวหน่อยเนาะไลฟ์ไม่เป็นเวลาขอบคุณนะครับ คุณลุงนภาบอกสวัสดี ทางเดินนะทางเดินเข้าสวน <laughs> รอรอคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีไม่ค่อยอย่างที่บอกไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะเลยไม่ค่อยได้เปิดไม่ค่อยได้เปิดแอปเท่าไหร่เนาะก็ก็เพิ่งเพิ่งคิดได้ว่าวันจันทร์แล้วเนาะต้องทำ challenge เนาะต้องทำมาแบบไม่ล้างหน้าล้างตานะครับ อยากให้ฝนตกสดหลายวันเลยไม่ได้ไลฟ์สดน่าจะเกือบเกือบอาทิตย์แล้วเนาะ คลิปก็ไม่ลงสองสามวันแล้ว เมื่อวานลงคลิปอย่างละคลิปนะครับผม วันนี้ก็เลยอยู่ มีผู้มีผู้หลบเลยสวัสดีครับสวัสดีครับรัชพงษ์รักทองแดงครับรัชพงษ์รักทอง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะเนาะไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลยเนาะ นะครับเดี๋ยวขอดูเวลากันเนาะ ขอดูเวลาแล้วขอสิบนาทีก่อนพอครับวันนี้ขอสิบนาทีเนาะใกล้แล้วอีกหนึ่งนาทีเนาะอีกหนึ่งนาทีนะครับผม เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันใหม่เนาะช่วงนี้ก็ อ้าวตั้งแปดนาทีแล้วเหรอครับเนี่ยแปดนาทีแล้วเหรอเนี่ยทำไมแปดนาทีแล้วครับเนี่ย ใจให้น้องธนพรด้วยเนาะน้องทัศพรก็ เที่ยงเที่ยงตรงเนาะเที่ยงตรงเนาะไม่ได้ใจเพิ่มเวลาอื่นอีกไหมครับ คุณ ก็ให้น้ำเสมอ เป็นขั้นบันไดนิดหน่อยนิดหน่อยนะ ขอบคุณนะครับคุณมาออนก็สวัสดีคุณนำโชคด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆดวงตา ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับขอพี่หวานข้าวเสร็จแล้วเหรอครับเสร็จแล้วครับเสร็จสองวันแล้วเนาะเสร็จ <laughs> เรียกว่าข่าวดีแบบไม่ค่อยมีใครอยากได้ข่าวดีแบบผมเนาะแต่ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วเนาะจริงๆก็ไม่ใช่ข่าวดีแล้วครับ <laughs> ตั้งกล้องไว้ตอนเช้าๆใช่ไหม ตอนเช้าๆหรือตอนดึกๆนะจำไม่ได้เนาะ ไม่แน่ใจนะเช้าๆหรือดึกๆเนาะ แต่เห็นแต่เห็นว่าไม่ใช่เวลาเที่ยงแน่ๆคันนามันหักแล้วมันปิดน้ำยากเพราะมันเป็นดินทรายเนาะ เนี่ยครับค่อนข้างจะเป็นขั้นบันไดเลยแต่ว่านาในสวนเรานี่พ่อตาแกลอกแบบ ลอกแบบต่ำกว่าเพื่อนเยอะเลยหกดวงตาเนาะ สวัสดีคุณนงรักเจริญสุขกำลังรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับหน้าจอไม่ค่อยชัดนะครับเพราะอยู่ข้างนอกเนาะอยู่ข้างนอกเนาะ ไม่หกดวงตาเนาะ สวัสดีคุณนงรักเจริญสุขกำลังรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับหน้าจอไม่ค่อยชัดนะครับเพราะอยู่ข้างนอกเนาะอยู่ข้างนอกเนาะ ไม่ <laughs> เรียกว่าข่าวดีแบบไม่ค่อยมีใครอยากได้ข่าวดีแบบผมเนาะแต่ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วเนาะจริงๆก็ไม่ใช่ข่าวดีแล้วครับ <laughs> นะครับผมนะครับขอบคุณคุณน้องต้นอ้อด้วยขอตัวนะครับได้ครับผมขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับต้นอ้อนะขอบคุณนะครับผมขอตัวก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่นะวันนี้ผมเดี๋ยวจะเด็ดออกนะเอาแต่ก้านนะกรอบมากกรอบมาก ไม่กล้ากินสดเนาะไม่กล้ากินสดต้องต้องทำให้สุกก่อนเนาะต้องทำให้สุกครับ ที่กกดวงตาเนาะ สวัสดีคุณนงรักเจริญสุขกำลังรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับหน้าจอไม่ค่อยชัดนะครับเพราะอยู่ข้างนอกเนาะอยู่ข้างนอกเนาะ ไม่แล้วพินบอกสวัสดีคุณบางออนด้วยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันเอ่อเวลารถแสดงว่า เกินหกสิบวันหรือเปล่าเนาะไม่ค่อยอย่างที่บอกไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะเลยไม่ค่อยได้เปิดไม่ค่อยได้เปิดแอปเท่าไหร่เนาะก็ก็เพิ่งเพิ่งคิดได้ว่าวันจันทร์แล้วเนาะต้องทำ challenge นะต้องทำต้องกินกินกับน้ำพริก กรอบมากนะกรอบมากแต่ผมกินเฉพาะต้นกับก้านเขาเรียกอะไรก้านใช่ไหมครับผมไม่ค่อยชอบกินใบผักบุ้งเนาะผมมีความรู้สึกว่ามันลื่นๆไป สวัสดีนะครับแล้วก็น้องท่านบอกว่าแต่คะแนนลดค่ะพี่อ้าวเหรอครับทำไมมาราธอนตั้งเจ็ดชั่วโมงคะแนนลดคะแนนลดเนาะ แต่เขาไม่ให้เกินไม่ได้แล้ว <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วต้องลงหน่อยลงหน่อยเนาะ นะครับผม เหมือนกันนะอยากให้ฝนตกเหมือนกันนะครับเนี่ยจะได้เย็นๆหลับสบายเนาะหลับสบาย วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเลยวันนี้ไฟไฟในสวนผมก็โซลาร์เซลล์ก็ไม่ค่อย ลมครับวันนี้ลมเนาะไม่แน่ใจคืนนี้จะฝนหรือเปล่าเนาะครึมๆนะครับครึมๆเนาะ นี่กี่โมงครับเนี่ยจะเกือบสี่โมงเนาะดูมีลมครับไม่ไม่ไม่แน่ เนาะถ้าเกินเกินหกสิบวันก็เวลาก็ต้องลดอยู่ดีเนาะ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยเนาะน้องธนพรเนาะเป็นกำลังใจสู้ๆทุกคนนะสวัสดีขอบคุณคุณนิตยาด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสี่ดวงตาทั้งสี่ห้าดวงตานะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวัวร้องวัวร้อง นะครับเนาะ ผมไม่ไลฟ์หลายวันเลยเนาะไม่ไลฟ์หลายวันแล้วก็สองสามวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเนาะ หายไปเลยครับหายไปเลยเนาะ วันนี้ก็เลยนะครับผมนะครับขอบคุณคุณน้องต้นอ้อด้วยขอตัวนะครับได้ครับผมขอบคุณนะครับเดินทาง